ถ้าคุณมีข้อจำกัดในการทำการตลาดออนไลน์ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สามข้อจำกัดในการทำการตลาดออนไลน์คือ หนึ่ง มีเวลาน้อย สอง สร้างฐานลูกค้าแบบออร์แกนิก แต่ก็คอยไม่ได้ สาม เปิดเพจมาก็อยากสร้างยอดขายเลย หาก สาม ข้อข้างต้นเป็นอุปสรรคใหญ่ในการเร่งทำยอดขายของคุณแล้วก็ คุณจำเป็นต้องรู้ สาม เรื่องนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าผู้มุ่งหวัง พฤติกรรม ความสนใจ พิกัดที่ตั้ง เพศ อายุ อาชีพ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณโฟกัสกลุ่มลูกค้าของคุณได้ชัดเจนขึ้น เมื่อคุณรู้จักลูกค้าของคุณแล้ว การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และการใช้เครื่องมือของแต่ละแพลตฟอร์มก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วค่ะ สอง คอนเทนต์ และแน่นอนค่ะ การที่คุณมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน ก็จะทำให้คุณใช้คอนเทนต์สื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น สาม การยิงแอด การยิงแอดคุณจำเป็นต้องมีความเข้าใจเครื่องมือของแต่ละแพลตฟอร์ม ช่องทางการนำส่งที่กลุ่มลูกค้าจะได้รับ และนี่อาจเป็นตัวชี้ชะตา ว่าคุณจะใช้เงินในการทำการตลาดออนไลน์มากหรือน้อยค่ะ ยังไงก็ตามการสักแต่ว่าขายอาจจะไม่ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคในยุคนี้แล้วนะคะ การขายแบบไม่ขายต่างหากที่จะทำให้ผู้บริโภคยังคงเสพคอนเทนต์ของคุณอยู่ และแน่นอนค่ะ จะทำให้เกิดยอดขายในอนาคต
คำว่าให้เท่ากับได้แล้วพบกันเอยุภาวันค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First และกด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะเอาไปใช้พัฒนาองค์กร พัฒนาสินค้าร้านค้าของคุณ เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างการยอมรับ หรือสร้างยอดขายรายได้ แปด หลักนะคะ